สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูดงรถขุด หรือว่าฝูงบินรถขุด ถล่มโรงงานน้ำตาลพี่น้อง โอ้ นับดูว่ากี่คันครับนะ ไล่ตั้งแต่นู่นเลย นู่นครับ แล้วก็มีอีกฟากหนึ่ง เยอะแยะไปหมดครับ ฝูงบินรถขุด มีสีฟ้าสีแดงสีเหลือง นู่นครับฝั่งนู้นก็มีพี่น้อง โอ้ ยืนรอรถดำ แล้วก็ ขุดสระ ขนาดร้อยไร่นะครับ เออ รถดำวิ่งไม่ทันไปกลับน่าจะ ไปกลับน่าจะสองโลป่ะครับนะ อ๋อ <laughs> เอาดินแข็งลงครับ เพื่อไม่ให้ลื่น โกเบโก้อยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเจ็ด ฮิตาชิหนึ่ง ซานี่หนึ่งสองสาม สี่ โอ้ซานี่โอซานี่ ซานี่นี่สามนะครับ วันโวหนึ่งสมิตโมสอง แคทนี่โอ้แคทนี่ แคทสี่ครับนะแคทสี่ <laughs> โดยรวมแล้วก็โกเบโก้เยอะครับในบ่อ แต่ยังมีอีกอีกฟากหนึ่งครับนะ นี่ส่องไกลพี่น้องได้ชมกัน ดูไปดูมามันรถดำจะจะไม่เยอะครับ รถดำไม่เยอะ แต่รถขุดนี่ ยืนรอเต็มนะครับนะ จอดรอ อืม ก็เอาให้พี่น้องได้ชมกันครับ อาจจะส่งไกลนะครับ โอ้วิ่งกันว่อนเลย เอ๊ะทำไมรถดำมาไม่ทันกัน เอ็กซ์ เอ็ม ครับคันแรก คันสองนี่ เอส เอ็ม ซานี่สามคันนะครับอยู่โน่น วอนโวแคท สปิตโมฮิตาชิ ก็ให้ดูกันคร่าวๆพี่น้อง อ่ะ ไม่ไหวแล้วร้อนจัดนะครับ นี่เป็นการขุดเพื่อทำโรงงานน้ำตาลก็ต้องมีการขุดถมให้สูง แล้วก็ทำบ่อ เก็บน้ำเพื่อทำบำบัดนะครับ ธรรมดา โอ้ ก็จอดรอกันเยอะนะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ